เรามาดูตู้เย็นซัมซุงอินเวอร์เตอร์นะครับซัมซุง2ประตู ลูกค้าแจ้งมาบอกว่าไฟไม่เข้า ไฟไม่เข้านะฮะ เดี๋ยวทำการเสียบปลั๊กดู เบื้องต้นเสียบปลั๊กแล้วก็ เงียบกริบเลยไฟไม่เข้าเดี๋ยวหาสาเหตุกันครับ ทำการแกะบอร์ดออกมาเช็ค ตัวนี้เป็นบอร์ดคุมเครื่องนะครับบอร์ดใหญ่ ทำการถอดมาเบื้องต้น น่าจะรู้สาเหตุแล้วครับ เนี่ยตรง IC ตรงพี มันมีรอยไหม้ครับรอยไหม้ตรงนี้ ฟิวขาดด้วย ถ้าฟิวขาดนี้ต้องมีสาเหตุนะฮะ เบื้องต้น IC switching ช็อตระเบิด จะทำการเปลี่ยนอะไรครับ ทำการเปลี่ยน IC regulate นะฮะ แต่ก็ต้องไล่ดีๆนะฮะ ถ้า IC ระเบิดต้องมีตัวเสีย เนี่ยครับนี่อีกหนึ่งตัว R ตัวนี้ไม่ ทำการเปลี่ยนด้วยนะ มาถึงขั้นตอน การไล่วงจรนะเปลี่ยน R เปลี่ยนแล้ว R ตัวนี้น่าจะเป็น R fill R fill ครับไฟ เนี่ย R ตัวเนี้ย ขั้วลบของ IC นะครับตัวเนี้ย เปลี่ยน IC เปลี่ยน R 1ตัวเปลี่ยนฟิว เบื้องต้นนะฮะ เสร็จแล้วทีนี้เรามาทำการ เช็คใส่วงจรเลย ตอนนี้ช่างกำลังประกอบ บอร์ดคืนนะฮะ เข้าวงจรทำการ test ทดลองต่อไป เดี๋ยวสักครู่มาชมกัน ผ่านไหม ประกอบเสร็จนะครับทำการเสียบปลั๊กนะฮะ โอเคมีไฟขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวไปดู ภายในตู้กันไฟเข้าไหม โอเคครับตอนนี้ไฟเข้าเครื่องนะฮะ ไฟเข้าตู้เย็นแล้ว รอเทสแต่ว่าคอมจะเดินไหมแค่นั้นเอง ถ้าคอมเดินก็ปิดงานได้ครับผม หลังจากที่ เสียบปลั๊กก็เสียบปลั๊กเสร็จรอประมาณ2 นาทีครับ เครื่องทำงานปกติ สังเกตได้ง่ายนะถ้าคอมไม่ทำงานนะ ถ้าคอมไม่ทำงานเนี่ยไฟ LED ตรงนี้มันจะกระพริบ โอเค อาจจะดูคอมทำงานไหม
ทำงานแล้วครับ
โอเคครับ ผ่านครับผม ตู้เย็นซัมซุงอินเวอร์เตอร์ อาการไฟไม่เข้า ซ่อมแผงใช้เวลาประมาณไม่เกิน 10 นาทีเสร็จ ขอบคุณครับ